ได้ยาย่า
ใช่ค่ะคุณอา
มาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ น้องชอบมากประทับใจแล้วน้องก็รับเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการให้แบรนด์มานาค่ะ
อ่า
เป็น pure คอลลาเจนค่ะคอลลาเจนอย่างเดียวเลย เป็นพรีเมียมคอลลาเจนที่เราได้ลิขสิทธิ์มาจากอาซาฮีประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งมันขึ้นชื่อเรื่องของโมเลกุลที่เล็กที่สุดอยู่ตอนนี้ละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเด็กมงมีความตั้งใจมากค่ะคุณอามงอยากมีส่วนค่ะ ในการช่วยเหลือคนไทยค่ะ คุณอาจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนี่แหละ ตอนนี้ต้องบอกว่ายุคนี้เนาะวิกฤตแบบนี้ที่เจอค่ะ อยากให้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ให้คนไทยได้ลืมตาอ้าปาก สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้จากที่บ้านง่ายๆ
อืม
จากมือถือเครื่องเดียวค่ะ พูดง่ายๆว่าม่งนี่แหละจะมาสอนนะคะ ในการที่คุณจะหาเงินจากโลกออนไลน์ได้ยังไงด้วยมานาคอลลาเจนน้องยาย่าแบบนี้
อืม นี่
แต่วันนี้ไม่ต้องเปิดบิลเลย
อืม
สมัครมาแค่
อืม
หนึ่งร้อยเก้า บาท แล้วมงจะสอนให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าวันนี้ไม่มีความรู้นะคะ
เท่านั้น
แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว ถ้าสนใจโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเก้า บาท แล้วก็พร้อมกับคอร์สออนไลน์ สี่ วันแถมให้ฟรี ๆ ไปเลยค่ะ
อืม